เอาอ่ะมันระแวง ตามมานะเนี่ยก็ไม่ยอมกัด อืมโดนครับไม่รู้เห็นป่ะนะ กัดในมุมลึกนี่ครับ ใส่เสื้อครับตอนนี้ มิดอีกแล้วหยด หยดยางโหโดดเย่งครับปลามันระแวงครับโอ้โห ใส่โหลนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเห็นนะครับ เป็นนิวหยดยางนะครับตัวเดิมครับ ต้องเคาะเคาะครับปลามันระแวงมันตามมาครับแต่มันไม่กัด ก็เคาะเคาะยุบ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 มา กัดครับมันระแวงใบเลี้ยวครับนี่ครับ แล้วเราก็ดัดแปลงใช้การเคาะ มิดเลยครับตัวนี้ก็ไซโลครับเฟสเลยครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยครับกับนิวหยดยางแก้คันครับ ทางเพจกบแก้คันสร้างได้เลยครับ รับประกันคุณภาพนะครับการใช้งานครับ อึดมากทนมากเหนียวมากแล้วก็ปลากินดีมากเจ้าจริงครับสุดยอดครับ